สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมก่อนอื่นนั้นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ
ผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมครับเลขห้าตัวออกสาม หก เจ็ด ห้า เจ็ด สาม หก เจ็ด ห้า เจ็ดเลขสามตัวบนออกเจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ดเลขสองตัวบนออกห้า เจ็ด ห้า เจ็ดเลขสองตัวล่างออกหนึ่ง สาม หนึ่ง สามครับ
เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออกเก้าหนึ่งหกเลขสองตัวล่างออกเจ็ดสามหวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออกแปดสี่เก้าเลขสองตัวล่างออกแปดหกหวยฮานอยธรรมดาเลขสามตัวบนออกแปดสี่สี่เลขสองตัวล่างออกหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ครับขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทั่วหน้าวันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปจะมีผลหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ